สวัสดีครับพบผมนะฮะโต OPTO Channel นะฮะคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปรียบเทียบนะฮะ compare นะฮะ โดรน GPS นะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นอยากจะเล่นโดรน GPS สักหนึ่งตัวนะฮะก็เราจะไล่เรียงนะฮะสเปคคร่าวๆให้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวเริ่มต้นเลยนะฮะก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ DM107 GPS นะครับเป็นตัวมอเตอร์ธรรมดานะฮะอีกตัวหนึ่งก็ DM107 นะครับ GPS Motor Brushless นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ Aviator 8811 นะครับ อีกรุ่นหนึ่ง Aviator 8811 Pro นะฮะ ตอนนี้นะครับมีสินค้าอยู่ทั้งหมด 4 ตัว 4 รุ่นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะไล่เรียงมาให้ดูนะครับว่าความแตกต่างของแต่ละรุ่นนะฮะ แล้วก็material หรือว่าวัสดุของแต่ละตัวนะครับเป็นยังไง แล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะฮะ DM107 GPS นะครับ เดี๋ยวเราบอกถึงราคาก่อนนะฮะ ตัวนี้ราคา 2,500 บาทนะครับ ตัวนี้ 107 GPS Motor Brushless นะครับ 3,650 บาทนะครับ 8811 Aviator 8811 กล้อง 4K ตัวนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่4,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัว 8811 Pro นะฮะ ราคาอยู่ที่ 5,300 บาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูจากตัวเล็กกันก่อนเลย นี่นะฮะ มาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่คือแพ็กเกจของเขานะฮะ DM107G นะฮะDM107G นะฮะเป็นโดรนแบบพับขาได้นะฮะสำหรับตัวนี้นะฟังก์ชันคือมี GPS นะฮะมีฟังก์ชันติดตามตัว Follow me มี Waypoint นะฮะกล้อง FPV นะครับReal Time นะฮะมี Wi-Fi 5G นะครับ มีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะฮะHeadless Mode ป้องกันการหลงทิศทางแล้วก็ One Key Return ก็คือกลับบ้านเองนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ แกะกล่องมาจะได้อะไรบ้างนะฮะแกะกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวโดรนจะมีลักษณะประมาณนี้นะฮะเป็นโดรนแบบพับขาได้นะฮะแล้วก็รีโมทจะเป็นรูปทรงแบบนี้ มีใบพัดสำรองมาให้นะครับ มีตัวการ์ดกันใบ นะมีตัวการ์ดกันใบ แล้วก็มีสายชาร์จแบตนะฮะก็เป็น ชาร์จกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะโอเค นะครับ มาดูตัวโดรนนะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ธรรมดานะมอเตอร์แปลงถ่านธรรมดานะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่เฉพาะของเขาเคสเฉพาะนะฮะ 7.4 โวลต์ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็บินคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 10 กว่านาทีนะสำหรับตัวนี้นะครับ มีกล้องนะฮะกล้องนี้เป็นกล้อง fix นะครับเราไม่สามารถที่จะปรับผ่านรีโมทได้นะฮะสำหรับตัวกล้องคุณภาพของกล้องขนาด HD นะครับ มีกล้องด้านล่างนะหนึ่งตัวนะฮะคุณภาพขนาด HD เหมือนกันนะฮะ หรือเป็น Optical Flow Sensor นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ นะฮะมีไฟกระพริบลักษณะประมาณนี้ นะฮะนี่ให้ดูคร่าวๆรีโมทคอนโทรลนะตัวนี้มาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีแบตเตอรี่ชาร์จในตัวนะครับไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ สามารถเล่นในโหมด indoor ได้นะฮะโหมด outdoor ได้นะครับสามารถตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ calibrate gyro นะครับ นี่ใช่ไหมเราสามารถเล่นโหมด indoor ได้นะฮะนี่คือโหมด indoor นี่นะครับโอเคนี่คือDM107 GPS นะครับ 2,500 บาทก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปนะตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะไต่ระดับมานะครับที่ราคา 3,650 บาทนะฮะแพ็กเกจของเขาก็จะได้แบบนี้เลยนะเป็นกล่อง นะฮะเป็นกล่องมาแบบนี้นะครับ นี่เป็นง่ายเป็นกล่องผ้านะฮะเปิดมานี่นะฮะในนี้มีอะไรให้บ้างนะครับมีอะไรให้บ้างดูก่อนเลยมีคู่มือนะซอฟต์แวร์คู่มือ ประแจนะครับ ใบพัดสำรองแล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับสำหรับตัวนี้เนาะมีเป็นแพ็กเกจเป็นกระเป๋ามาให้เลยนะครับ นี่ครับตัวโดรน นี่ฮะความพิเศษของตัวนี้คือเป็นโดรน มอเตอร์ brushless นะครับรีโมทนะครับเป็นรีโมทตัวเดียวกันนะครับนี่ฮะรีโมทตัวเดียวกันกับ DM107 ธรรมดา นะครับ แยกกันนะครับปุ่มนี้จะเป็นสีเงินตัวนี้จะเป็นสีดำ นะครับ ความพิเศษของตัวนี้นะครับก็คือนี่เลยฮะหลักๆของเขาเลยก็ เป็นมอเตอร์ brushless นี่ฮะมอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless นะครับไร้แปรงถ่านนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่นะมอเตอร์ brushless จะดีกว่ามอเตอร์ธรรมดายังไงคือ1นะฮะ จะไม่ร้อน2นะบินได้ไกลนะครับ3นะครับ ตัวนี้ นะครับจะไม่ไหม้นะครับไม่ไหม้เหมือนมอเตอร์แปรงถ่านนะครับแล้วก็แรง torque สูงนะฮะต้านแรงลมได้ดีนะครับตัวนี้ตัวกล้องนะฮะขนาด HD Camera นะฮะสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับปรับขึ้นลงได้ผ่านรีโมทนะฮะแล้วก็แบบมุมก้มสุดๆได้เลยนะฮะนี่ผม manual มือ นะขึ้นลงได้แบบนี้เนาะนะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน Optical Flow Sensor นะฮะหรือว่ากล้องที่2เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะฮะที่ให้มานะเป็นแบตเตอรี่ LiPo นะฮะ 7.4 2,200 มิลลิแอม นะเป็นแพ็กเกจแบบนี้มาเลยนะฮะสำหรับแบตเตอรี่ของเขา นะครับนี่ครับเวลาเปิดนะครับก็กด1ครั้งไฟจะกระพริบแล้วก็กดค้าง นี่นะฮะ มีไฟกระพริบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง เชื่อมต่อ ครับ นะฮะ นะฮะตัวกล้องนะฮะปรับผ่านรีโมทได้ นี่นะ โอเคนะฮะนี่คือ 107 GPS Motor Brushless นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ 3,650 บาทนะครับเมื่อเทียบกับตัว DM107 นะฮะตัวก็ จะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะในด้านของปีกนะครับ นี่นะครับ 2,500 3,650 จะได้กล้องได้มอเตอร์ brushless ตัวต่อไปนะฮะตัวต่อไปนะครับ ขยับมาอีกนิดนึงนะฮะในเรื่องของตัว Aviator 8811 นะฮะ Aviator 881 ตัวนี้นะฮะก็ออกมาสักประมาณเกือบ 2 ปีได้แล้วนะฮะความ พิเศษของเขาก็คือในเรื่องของตัว material ในการทำนะแล้วก็ตัวคุณภาพของ สัญญาณภาพนะฮะคุณภาพของรูปอะครับแกะกล่องมานะฮะก็จะมีประมาณนี้มี manual มีคู่มือ นะมีใบพัดสำรองนะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ในนี้นะครับ รีโมทคอนโทรล แล้วก็ตัวโดรนนะครับ คลิปนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยนะ compare นะดูคลิปเดียวรู้เรื่องเลยนะครับว่าเราจะเลือกเล่นแบบไหนนะครับ ดู material นะฮะ มอเตอร์ brushless นะครับเมื่อเทียบกับ DM107 ครับนะคนละตัวกันเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับมอเตอร์ใหญ่กว่าแรง torque ดีกว่านะครับแรงต้านลมจะดีกว่า นะครับขาเนี่ยนะฮะ ทำมาอย่างดีนะครับ body สีขาว นะครับด้านล่างนะครับมีกล้องนะครับ Optical Flow Sensor นะฮะแล้วก็มีกล้อง ถ่ายรูปแบบ 4K นะฮะถ่ายวิดีโอ Full HD นะฮะสำหรับตัวนี้ นี่นะครับแบตเตอรี่ที่ให้มานะฮะเป็นแบตเตอรี่โอ้โหก้อนใหญ่นะครับแบตเตอรี่ LiPo นะฮะ3เซลล์นะ 11.1 โวลต์ 1,800 มิลลิแอมป์ นะครับ มอเตอร์ brushless นะครับตัวนี้สเปคคร่าวๆของเขาบินไกล 2 กิโลนะฮะแล้วก็คุณภาพของกล้องเนี่ยระดับFull HD นะครับแล้วก็ตัวนี้บินได้นานถึง 28 นาทีนะครับตามสเปคนะฮะ ที่สำคัญตัวนี้นะครับ ก็มีหน้าจอ LED มาให้นะครับหน้าจอ LED นี้เราสามารถบอก ระยะการบินนะครับ ระยะทางบอกความสูงนะฮะบอกค่าต่างๆอยู่ในนี้นะครับแต่ที่สำคัญนะตัวนี้ผมว่า นิดนึงนะฮะน่าจะมีแบตเตอรี่ในตัวมาให้นะครับตัวนี้ใส่ถ่านนะครับใส่ถ่าน3ก้อนนะฮะของโดรนตัวนี้นะครับก็เทียบกันอีกนะฮะ โดรนตัวนี้นี่คือ107 brushless นะครับกับ8811 Pro 8811 Aviator ธรรมดานะครับเป็นลักษณะประมาณนี้ โอเคผ่านไป3รุ่นนะ 4,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะได้สินค้าประมาณนี้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะฮะจะเป็นตัวรุ่นท็อปสุดนะฮะของทางร้านนะตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะชื่อรุ่นของเขาคือAviator 8811 Pro นะฮะมีมาพร้อมสายสะพาย เป้มาแบบนี้เลยนะฮะสะพายไปเล่นได้เลยนะครับแต่ตัวนี้มีเป็นกระเป๋านะครับ เปิดมา มีอะไรให้บ้าง นี่นะครับ กระเป๋าคู่มือก็จะอยู่ในนี้หมดนะครับ ตัวโดรนนี่เป็นแบบนี้ รีโมทนะครับรีโมทก็คล้ายๆกับตัว 8811 ธรรมดานะครับ ได้กระเป๋าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะความพิเศษของเขาเลยก็คือว่าตัวกล้องนี่ให้ดูครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจำนวนรอบของมอเตอร์เนี่ยก็จะสูงกว่า Aviator 8811 Pro อีกก็สามารถบินได้ไกลกว่าเดิมอีกนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะฮะมันจะแก้ทางของ Aviator ธรรมดามาก็คือว่ามีระบบ gimbal นะฮะกันสั่น นะฮะ gimbal กันสั่นของตัวกล้องนะครับ เวลาโดรนมันบินนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ตัวกล้องมันจะรักษาระดับไม่ให้ ภาพนะครับมีการเคลื่อนไหว สมมติว่าโดรนมันบินลักษณะประมาณนี้นะฮะตัวกล้องก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ภาพก็จะไม่เคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว Aviator ตัวธรรมดา ซึ่งตัวกล้องจะติดกับตัวลำโดรนนะครับ ถ้าสมมติว่าโดรนมีการเคลื่อนไหวสู้แรงลมลักษณะประมาณนี้ ภาพก็จะเคลื่อนไหวตามนะครับ เนื่องจากตัวกล้องติดกับตัว body นะฮะ มันอาจจะสั่นนะครับ อาจจะแต่ว่าก็สั่นไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตัวโดรนเนี่ยรักษาระดับ ความนิ่งได้ดีอยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็แก้ทางมาใส่ระบบ gimbal มาให้เลยนะฮะภาพก็จะนิ่ง นะครับ ตัวนี้นะฮะสามารถใส่ SD card ได้นะฮะ SD card ได้ตัวนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะฮะรุ่นเดียวกันใส่ได้ นะครับ มีกล้อง 2 ตัวเหมือนที่บอกไปนะฮะตัวนี้ ตัวนี้มาเพิ่มอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มไฟส่องสว่างข้างล่างนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ เพื่อให้optical flow sensor นะฮะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราขึ้นบินนะครับ แบตเตอรี่ หลายท่านสอบถามมาว่าแบตเตอรี่ 8811 กับ 8811 Pro ตัวเดียวกันหรือเปล่า บอกว่าคนละตัวกันครับ ตัวนี้เป็น 11.1 2,850 มิลลิแอมนะฮะจำนวนแอมจะเยอะกว่านะครับ ก็ รุ่นใครรุ่นมันนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่รุ่นใครรุ่นมันขาของละตัวนะครับ รุ่นใครรุ่นมันเพราะว่าจำนวนรอบของมอเตอร์ brushless มันคนละตัวกันนะครับ นี่ นะครับ ขนาดนะฮะดูขนาด เท่ากันเป๊ะ นะขนาดของตัว 8811 กับ 8811 Pro นี่เท่ากันเป๊ะนะฮะ แตกต่างกันแค่ body เห็นไหมครับ หลายท่านถามมาว่าแล้วมีสีอะไรบ้างนะฮะ บอกว่ามีมาสีเดียวนะฮะสำหรับ 8811 Pro จะเป็นสีนี้ นะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนะครับ ให้สำหรับ คนที่สนใจอยากจะเล่นโดรนสักตัวหนึ่งนะครับ อยากจะเล่นโดรนสักตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะเลือกโดรนแบบไหนดี แล้วก็อยากเลือกโดรนราคาประมาณไหนดีนะครับ มีราคา นะครับ เริ่มต้น 2,500 บาท GPS นะครับ บินกลับบ้านได้นะฮะโดรนพวกนี้ก็คือเมื่อแบตเตอรี่หมดนะครับเขาจะมีฟังก์ชันในการบินกลับบ้านอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะบินหายไปนะครับสำหรับโดรนพวกนี้นะครับ107 GPS 2,500 บาท 107 มอเตอร์ เป็นมอเตอร์ brushless ปรับกล้องได้ 3,650 บาทนะครับ 88 Aviator 8811 มอเตอร์ brushless กล้อง 4K ตัวนี้ 4,500 บาท และก็ตัว Pro นะฮะ 8811 Pro Aviator 8811 Pro นะฮะกล้อง gimbal นะครับ 6K นะครับ ตัวนี้ราคาที่ 5,300 บาทนะครับ ชอบตัวไหนก็ทักทายได้เลยนะฮะ สามารถติดต่อผมได้ 3 ช่องทาง 1 โทร 2 ไลน์ 3 ผ่านระบบ Facebook ร้านอยู่แถวร่มเกล้าลาดกระบังนะฮะ สามารถเข้ามาดูสินค้าที่บ้านได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ดูอยู่อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe นะฮะ หรือว่าใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์มาใน ช่อง YouTube ได้เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ